เพราะไม่รู้จึงอยู่มาในหล้าโลก เพราะไม่รู้จึงเศร้าโศกในสงสาร เพราะไม่รู้จึงเป็นเราเขลามานาน เพราะไม่รู้จึงคบพาลเผาผลาญตน เพราะรู้คุณของพระธรรมจึงร่ำเรียน เพราะรู้ธรรมจึงพร่ำเพียรเพิ่มกุศล เพราะรู้ชัดจึงไม่ใช่สัตว์บุคคล เพราะรู้ละตัวตนจึงพ้นภัย
มีข้อหนึ่งค่ะ ซึ่งขออ่านให้ฟังนะคะ กระผมขอเรียนถามว่าในวงเล็บขอความเห็น อาจารย์มีนโยบายและจุดมุ่งหมายหรือแนวความคิดที่จะเผยแพร่ธรรมะให้กับบุคคลที่อยู่ในระดับผู้นำของประเทศ เช่นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี และผู้บังคับบัญชาระดับสูงสูง ให้ประพฤติและปฏิบัติธรรมะหรือมีจิตใจเป็นธรรมะแล้ว โดยให้พวกท่านทั้งหลายกระทำตนเป็นตัวอย่างแล้ว กระผมคิดว่าการเผยแพร่ธรรมะกับบุคคลชั้นระดับกลางๆจะไม่เป็นการยากเลย เพราะถ้าผู้ใหญ่ทำเป็นตัวอย่างแล้ว การที่จะให้ผู้น้อยทำตามนั้นจะไม่เป็นการยากเลย ท่านอาจารย์มีความคิดเห็นว่าอย่างไร ประการสำคัญก็คงจะไม่ลืมว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นแต่ละท่านเนี่ยค่ะคงควรที่จะหวังพึ่งตัวเอง ไม่ใช่พึ่งบุคคลอื่นนะคะ และสำหรับนายกรัฐมนตรีก็ดี รัฐมนตรีก็ดี ทุกท่านมีสิทธิ์ ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่ในวันนี้ก็อาจจะเป็นในวันหนึ่งข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านพึ่งตัวของท่านเอง และท่านเห็นประโยชน์ของพระธรรม เมื่อไหร่ที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรี ท่านก็จะเป็นผู้นำที่ดี แต่ถ้าในขณะที่ท่านยังไม่ใช่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็หวังที่จะให้ท่านผู้อื่นมีความสนใจเนี่ยค่ะ ก็ควรที่จะได้ทราบว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา